เสียงสับมะละกอดัง เป็นจังหวะเคล้ากับกลิ่นไก่ย่างหอมชุยลอยอ้อยอิง อยู่ในอากาศยามเช้าของตลาดสด ย่านชานเมืองกรุงเทพ แสงแดดยามเช้ายังไม่ทันร้อนแรง สาดส่องผ่านช่องหลังคาโปร่งแสง ลงมาอาบไหล่ร่างเล็กๆ ของมะลิหญิงสาววัย 26 ปี ผิวคล้ำเข้มจากแดดลมตามประสาคนอีสานที่จากบ้านมาสู่ชีวิตในเมืองหลวง ดวงตาคมกล้าของเธอจับจ้องไปยังส้มตำในครกหินใบใหญ่มือเรียว แต่หยาบกร้านเล็กน้อย จากการทำงานหนักกำลังสับมะละกอเส้นสุดท้ายลงไปก่อน จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าสูตรเด็ดที่หอบหิวมาจากบ้านเกิดเมืองนอน แซบนัวครัวมะลิ คือชื่อร้านเล็กๆของเธอ ป้ายไม้อัดเขียนด้วยลายมือตัวเองง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ความฝันของมะลิไม่ได้ใหญ่โตเกินตัว ขอแค่มีเงินส่งกลับไปให้พ่อแม่และน้องชายที่ร้อยเอ็ดได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีเงินเก็บพอจะลืมตาอ้าปากได้บ้างก็พอใจแล้ว อ้าวมะลิ วันนี้ไก่ย่างหอมมาแต่กันเลยนะ เสียงทักทายดังมาจากป้าสมนแม่ค้าขายของชำแผงติดกัน ป้าสมเอ็นดูมะลิเหมือนลูกเหมือนหลาน คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดตลอด ตั้งแต่เธอมาเปิดแผงใหม่ๆมะลิเงยหน้าขึ้นยิ้มให้ จ้าป้า วันนี้หมักข้าวเนื้อดีขนาดเลยจ้ะป้าเอาสักไม้บะเดี๋ยวหนูคิดราคาพิเศษอย่างก่อนดอนเพิ่งกินข้าวมา ว่าแต่เห็นเงียบเมื่อวานลูกค้าเยอะไหมละ ป้าสมชวนคุยตามประสาคนคุ้นเคยก็พอได้อยู่จ้ะ ป้าพอได้ค่าเช่าแผง ค่าของเหลือส่งบ้านนิดหน่อยมะลิตอบพลางตักส้มตำใส่ถุงให้ลูก เจ้าประจำที่มายืนรอได้แล้วจ้ะ พี่นวลตำปูปลาร้าเผ็ด3 ถุง ขอบคุณหลายเด้อชีวิตในแต่ละวันของมะลิวนเวียน อยู่กับการเตรียมของขายของเก็บร้าน แล้วกลับห้องเช่าเล็กเล่นเพื่อพักผ่อน เอาแรงสำหรับวันใหม่ แม้จะเหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่รอยยิ้มของลูกค้าและความหวังที่จะเห็นครอบครัวสบายขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้เธอสู้ต่อไปได้ทุกวัน แต่แล้ววันหนึ่ง เงาของความไม่ปกติก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในชีวิต อันเรียบง่ายของเธอ ร่างท่วมในเครื่องแบบสีกากี ผมตัดสั้นเกรียนผิวขาวกว่าคนในตลาดทั่วไป เดินอัดเข้ามาในซอยที่แผงของมะลิตั้งอยู่จ่าสิบตำรวจชลิมมะลิวันนี้ไก่ย่างหอมมาแต่ไกลเลยนะ เสียงทักทายดังมาจากป้าสมนแม่ค้าค้าขายของชำแพงกันป้าสมนเอ็นดูมะลิเหมือนลูกเหมือนหลานคอยช่วยเหลือ เกื้อกูลกันมาตลอด ตั้งแต่เธอมาเปิดแผงใหม่ มะลิเงยหน้าขึ้น ยิ้มให้จ่าอาป้าวันนี้หมักข้าวเนื้อดีขนาดเลยจ้ะ ป้าเอาสักไม้บะ หรือที่ใครๆในตลาดแอบเรียกว่าจ้าเฉยเมย เพราะไม่ค่อยสนใจความเดือดร้อนของชาวบ้าน ถ้าไม่มีอะไรตอบแทน สายตาคมกริบของจ่าชลิมกวาดมองไปทั่วแผงลอยต่างกาย ก่อนจะมาหยุดที่แผงของมะลิ เขายกมุมปากยิ้มอย่างมีความหมาย แต่แววตานั้นกลับเย็นชาจนมะลิรู้สึกขนลุก แม่ค้า ขายดีไหมวันนี้ จ่าชลิมเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงที่มะลิรู้สึกว่าไม่เป็นมิตรนัก ก็พอได้อยู่จากคุณตำรวจ มะลิตอบเสียงตะกุกตะกัก หัวใจเริ่มเต้นไม่เป็นซ้ำแถวนี้ถ้าอยากทำมาหากินสบาย ก็ต้องรู้จักดูแลกันหน่อยนะหนู จ่าชลิมพูดพลางใช้นิ้วชี้เข้าที่แผงเบา ค่าดูแลพื้นที่ค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ลูกน้องเขาบ้าง จะได้มีใครมากวนใจเข้าใจใช่ไหม มะลินิ่งอึ้งคำพูดของจ่าชลิมเหมือนค้อนทุบลงกลางใจ นี่มันอะไรกัน ค่าคุ้มครอง เธอเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาบ้าง แต่ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง หนูเพิ่งมาขายได้ไม่นาน ยังไม่ค่อยมีกำไรเลยจ๊ะ เธอลองต่อรองจ่าชลิมหัวเราะในลำคอ ใครริงก็พูดแบบนี้ทั้งนั้นแหละน่า เอาเป็นว่าอาทิตย์ละ500ก็แล้วกัน ถือว่าช่วยกันไป500 บาท สำหรับมะลิมันคือเงินจำนวนไม่น้อยเลย เธอต้องขายส้มตำกี่ครก ไก่ย่างกี่ไม้กว่าจะได้เงินเท่านี้ แต่ตาคมคู่ของชลิมทำให้เธอไม่กล้าปฏิเสธ ได้แต่พยักหน้ารับอย่างจำยอม ความคมคืนแล่นริ้วขึ้นมาในอก นี่หรือคือชีวิตในเมืองหลวง ที่ใครเกรนก็ว่าศิวิไลซ์ หลังจากวันนั้น จ้าชลิมก็แวะเวียนมาเก็บค่าดูแล จากมาลีเป็นประจำทุกสัปดาห์ บางครั้งก็มาในวันที่เธอขายไม่ดี แต่เขาก็ไม่เคยสนใจมาลีได้แต่กัดฟันใจไป ความฝันที่จะเก็บเงินก้อนเริ่มเลือนรางลงทุกที นำซ้ำจ่าชลิมยังเริ่มเรียกร้องมากขึ้น จาก500เป็น700แล้วก็ขยับเป็น 1,000 บาทต่อสัปดาห์ คุณตำรวจคะหนูไม่ไหวจริงๆนะคะ กำไรมันไม่พอใจจริงๆมะลิอ้อนวอนในวันที่จ่าชลิมมาเก็บเงินอีกครั้ง เรื่องของมึงสิ จ่าชลิมตวาดเสียงดังจนคนในตลาดหันมามอง ถ้าไม่อยากจ่ายก็เก็บของย้ายออกไปซะ อย่ามาทำมาหากินแถวนี้ให้แกะกะลูกตา มะลิน้ำตาคลอเบา ความอับยศและความโกรธตีรวนอยู่ในอก ป้าสโมดที่เห็นเหตุการณ์เดินเข้ามาลูบหลังมะลิเบา ใจเย็นๆนะ อีหนู อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาเลย เรามันคนตัวเล็ก แต่จ่าชลิมยังไม่หยุดแค่นั้น เมื่อเห็นว่ามะลิเริ่มมีท่าทีอิดเอือน เขาก็เริ่มหาเรื่องกลั่นแกล้ง วันหนึ่ง เขาก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นพรรคพวกกัน สิ่งนุ่มมือได้ใจรบหลักกัน บอกว่าแผงของมะลิกีดขวางทางเดิน ทั้งที่เธอตั้งแผงตรงจุดนี้มาเป็นปีแล้ว ไม่เคยมีปัญหามะลิ ต้องรื้อของย้ายแผงขยับเข้าไปอีกจนแทบไม่มีที่ยืนอีกวัน ก็มาบอกว่าควันจากเตาไก่ย่างของเธอรบกวนคนอื่น ทั้งที่แผงขายอาหารอื่นๆก็มีควันเหมือนกัน แต่จ่าชลิมกลับเพ่งเล็งมาที่เธอคนเดียว ลูกค้าประจำของมะลิเริ่มหายหน้าหายตาไป บางคนก็กระซิบกระซาบกันว่า ไม่อยากมีเรื่องกับตำรวจรายได้ของเธอลดหวบลงจนแทบไม่เหลือเงินส่งกลับบ้าน มะลินอนร้องไห้คนเดียวในห้องเช่าเล็กเต้นทุกคืน ความมืดมนถาโถมเข้ามาชีวิต จนเธอแทบมองไม่เห็นแสงสว่าง ทำไมต้องเป็นเราด้วย มะลิพึมพำกับตัวเอง เราทำอะไรผิด ทำไมต้องมาเจอคนใจร้ายแบบนี้ด้วย ความคิดที่จะยอมแพ้และกลับบ้านนอกผุดขึ้นมาในหัว มะลิน้ำตาคลอเบ้า ความอับยศและความโกรธตีรวนอยู่ในอก ป้าสมที่เห็นเหตุการณ์เดินเข้ามาลูบหลังเบาบลีใจเย็นแหน่งนะอีเดน อีหนูอย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาเลย เรามันคนตัวเล็กๆแต่จาลิมยังไม่หยุดแค่นั้น แต่ภาพของพ่อแม่และน้องชายที่รอคอยความหวังจากเธอ ก็ทำให้เธอต้องปัดความคิดนั่นทิ้งไป วันหนึ่งขณะที่มะลินั่งดูข่าวในโทรศัพท์มือถือ เธอบังเอิญเห็นคลิปวิดีโอที่มีคนแอบถ่ายพฤติกรรมทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วนำมาเผยแพร่จนกลายเป็นข่าวดัง ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวของเธอ ถ้าเรามีหลักฐานละมะลิตัดสินใจสู้เธอ เริ่มใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าของเธอ แอบบันทึกภาพและเสียงทุกครั้งที่จ่าชลิมมาที่แผง ทั้งตอนที่เขาพูดจาพูดจำคู่ตอนรับเงิน และตอนที่เขากลั่นแกล้งเธอต่างตาหน้าหัวใจของเธอ เต้นแรงทุกครั้ง ที่ยกมือถือขึ้นมา แอบถ่ายกลัวเหลือเกินว่าจะถูกจับได้ แต่ความปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากวงจรอุบาทนี้ มันมีมากกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เกือบถูกจับได้จ่าชลิม เหลือบมาเห็นเงาสะท้อนของมือถือในกระจกเล็กๆที่เธอใช้ส่องหน้าทำอะไรของมึงวะ เขาตวาดลั่นมะลิใจหายวาบ รีบซ่อนมือถือไว้ใต้ผ้ากันเปื้อน เปล่าจ้ะคุณตำรวจ หนูแค่ดูเวลา เธอบอกเสียงสั้นจ่าชลิมมองอย่างไม่ไว้ใจ แต่ก็ไม่ได้ค้นตัวเธอมะลิรอดตัวไปได้อย่างหวุดหวิด แต่เหตุการณ์นั้นก็ทำให้เธอหวาดระแวงมากขึ้น ป้าสมรอสังเกตเห็นความผิดปกติของมะลิที่ดูซึมเศร้าและหวาดกลัวกว่าเดิมมะลิเอยมีอะไรไม่สบายใจบอกป้าได้นะ เพื่อป้าจะช่วยอะไรได้บ้าง มะลิมองหน้าป้าสมนน้ำตาเอ่อคลอ เธอกลั้นใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ป้าสมนฟัง รวมถึงเรื่องที่เธอแอบถ่ายคลิปไว้ด้วย ป้าสมนฟังอย่างตั้งใจและหน้าเต็มไปด้วยความเห็นใจ ไอ้พวกตำรวจเลว ไม่น่าเลยจริงๆ ป้าสมนทอดถอนใจ แต่เองก็เก่งมากนะที่กล้าทำแบบนี้ แล้วจะเอายังไงต่อละ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันจะป้า กลัวก็กลัว แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็คงทนแบบนี้ไปเรื่อย ป้าว่านะ ลองไปปรึกษาทนายดูไหม เมื่อก่อนเคยมีทนายอาสาวหนุ่มจิมเขามาให้คำปรึกษาฟรี ที่ศาลาประชาคมตลาดเรานี่แหละ ชื่อทนายวิทย์มัง เห็นว่ายังวนเวียนมาช่วยคนแถวนี้อยู่เรื่อยนะ ป้าสมเสน่ห์มะลิมีสีหน้าลังเล หนูไม่มีเงินจ้างทนายหรอกจะป้า ลองไปคุยดูก่อน เขาอาจจะไม่คิดเงินก็ได้ หรือถ้าคิดก็อาจจะพอผ่อนผันได้ เรื่องแบบนี้ปล่อยไว้นานไม่ดีหรอกนะอีหนู ยิ่งไอ้จ่าชลิม นั่นมันรู้ว่าเอ็งแข็งข้อ เดี๋ยวมันจะยิ่งเล่นงานหนักขึ้น คำพูดของป้าสมนทำให้มะลิตัดสินใจเธอไม่อยากตกเป็นเหยื่ออีกต่อไปแล้ว อย่างน้อยการได้ปรึกษาผู้รู้ก็น่าจะดีกว่า นั่งกลุ่มอยู่คนเดียว วันรุ่งขึ้นมะลิรวบรวมความกล้าเดินทางไปที่สำนักงานทนายความเล็กๆ ที่ป้าสมนบอกทนายวิทย์หรือวิทยา เป็นชายหนุ่ม อายุราว30ต้น ท่าทางสุภาพและใจดี เขารับฟังเรื่องราวของมะลิด้วยความตั้งใจและเห็นอกเห็นใจ หลักฐานที่คุณมะลิมีนี่สำคัญมากเลยนะครับ ไม่น่าเลยจริงๆ ป้าสมดทอดถอนใจ แต่เองก็เก่งมากนะที่กล้าทำแบบนี้ แล้วจะเอายังไงต่อละหนูก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะป้า กลัวก็กลัว แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็คงต้องทนแบบนี้ไปเรื่อยๆป้าว่านะ ลองไปปรึกษาทนายดูไหม เมื่อก่อนเคยมีทนายอาสาหนุ่มจึมเข้ามาให้คำปรึกษาฟรีที่ศาลาประชาคมตลาดเรานี่แหละ ชื่อทนายวิทย์มัง เห็นว่ายังวนเวียนมาช่วยคนแถวนี้อยู่เรื่อยๆนะ ป้าสมนเสน่ห์มะลิมีสีหน้าลังเล หนูไม่มีเงินจ้างทนายหรอกจะป้า ลองไปคุยดูก่อน เขาอาจจะไม่คิดเงินก็ได้ หรือถ้าคิดก็อาจจะพอผ่อนผันได้ เรื่องแบบนี้ปล่อยไว้นานไม่ดีหรอกนะ อีหนู ทนายวิทย์กล่าวหลังจากดูคลิปวิดีโอที่มะลิถ่ายไว้ มันแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมการข่มขู่รีดไถอย่างชัดเจน แล้วหนูจะทำอะไรได้บ้างคะมะลิถามด้วยความหวัง เราสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับจ่าชลิมได้ครับ ท่านเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับสินบนและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแต่ ทนายวิทย์เวนช่วงการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานาน และอาจจะมีแรงกดดันต่างๆเข้ามา คุณมะลิต้องเตรียมใจให้พร้อม มะลิพยักหน้ารับ หนูพร้อมค่ะ ทนายหนูทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ดีครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ผมจะช่วยคุณมะลิเต็มที่ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในส่วนของผมก่อน ส่วนค่าธรรมเนียมศาลหรือดินคอยว่ากันอีกที ทนายวิทย์ยิ้มให้กำลังใจมะลิ รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกอย่างน้อยเธอก็ไม่ได้สู้เพียงลำพังอีกต่อไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจ่าชลิมจะเริ่มระแคะระคาย มะลิไม่ยอมง่ายๆอีกต่อไป เขาอาจจะเห็นมะลิไปปรึกษาทนาย หรืออาจจะมีใครบางคนในตลาดคาบข้าวไปบอกพฤติกรรมของเขา เริ่มเปลี่ยนไป เขาไม่ได้มาที่แผงมะลิบ่อยเหมือนเดิม แต่สายตาที่มองมานั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นมะลิรู้สึกได้ถึงพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะก่อตัว และแล้วฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดสะบั้นลงในบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่มะลิกำลังขายของอยู่ตามปกติจ่าชลิมก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับตำรวจอีกสองนาย และชายแปลกหน้าอีกคนหนึ่ง ซึ่งมะลิไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือหมายค้น ทนายวิเวนช่วงการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานานและอาจจะมีแรงกดดันต่างๆเข้ามา คุณมะลิต้องเตรียมใจให้พร้อม มะลิพยักหน้ารับ หนูพร้อมค่ะทนาย หนูทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ดีครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ผมจะช่วยคุณมะลิเต็มที่ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในส่วนของผมก่อน ส่วนค่าธรรมเนียมศาลหรืออื่นค่อยว่ากันอีกที ทนายวิทย์ยิ้มให้กำลังใจมะลิรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้สู้เพียงลำพังอีกต่อไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจ่าชลิมจะเริ่มระแคะระคายว่ามะลิไม่ยอมง่ายๆอีกต่อไป เขาอาจจะเห็นมะลิไปปรึกษาทนาย หรืออาจจะมีใครบางคนในตลาด คาบข้าวไปบอกพฤติกรรมของเขาเริ่มเปลี่ยนไป เขาไม่ได้มาที่แผงมะลิบ่อยเหมือนเดิม แต่สายตาที่มองมานั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นมะลิ รู้สึกได้ถึงพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะก่อตัวจ่าชลิมยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้มะลิ เราได้รับแจ้งว่ามีการซุกซ่อนยาเสพติดไว้ที่แผงของเธอ มะลิหน้าซีดเผือด ยาเสพติด เป็นไปไม่ได้ค่ะ คุณตำรวจ หนูไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับของพวกนั้น เดี๋ยวก็รู้จ่าชลิมแสยยิ้ม ก่อนจะสั่งให้ตำรวจอีกสองนาย เริ่มรื้อค้นแผงของมะลิอย่างไม่ปราณี ข้าวของกระจัดกระจาย ลูกค้าที่กำลังซื้อของแตกตื่นหนีไปคนละทิศละทางมะลิยืนตัวสั่นเทาด้วยความตกใจและหวาดกลัว ไม่นานนัก ตำรวจนายหนึ่งก็หยิบถุงพลาสติกเล็กๆที่มีผงสีขาวอยู่ข้างในออกมาจากใต้แผงตรงที่วางครกส้มตำ เจอแล้วครับจ่ายายครับ เห็นไหมล่ะ ปากแข็งดีนัก จ่าชลิมชี้หน้ามะลิจับมันไปโรงพัก ไม่จริง หนูไม่ได้ทำ มีคนกลั่นแกล้งหนู มะลิตะโกนสุดเสียงน้ำตาไหลพราก แต่ไม่มีใครฟังเธอ ตำรวจสองนายเข้ามาล็อกแขนเธอคนละข้าง ลากตัวเธอออกจากตลาด ไปท่ามกลางสายตาของผู้คนจำนวนมาก บางคนมองด้วยความสมเพช บางคนมองด้วยความหวาดระแวง และบางคนก็ซุบซิบกันอย่างสนุกปาก ป้าสมวิ่งตามมาด้วยความเป็นห่วง มะลิ มะลิ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ที่โรงพักมะลิถูกนำตัวเข้าห้องสอบสวนจ่าเชติมเป็นผู้สอบสวนเธอด้วยตัวเองเขาข่มขู่สารพัดให้เธอยอมรับสารภาพ รับมาซะเถอะว่ายาเป็นของมึง โทษหนักจะได้เป็นเบาถ้ายังดื้อด้านอยู่แล้วก็มึงได้นอนคุกหวดแน่ มะลิส่ายหน้าปฏิเสธทั้งน้ำตา หนูไม่ได้ทำจริงๆค่ะคุณตำรวจ หนูถูกใส่ร้าย ใส่ร้าย ใครจะมาใส่ร้ายคนจนๆอย่างมึง ไม่มีใครเขาเสียเวลาด้วยหรอก จ่าชลิมหัวเราะเย้า การสอบสวนดำเนินไปอย่างตึงเครียดมะลิทั้งหวาดกลัวและสับสน แต่เธอยังยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง โชคดีที่ทนายวิทย์ทราบข่าวและรีบตามมาที่โรงพักทันที เขาเข้ามาขัดจังหวะการสอบสวน และยืนยันสิทธิของมะลิจะมีทนายความอยู่ด้วย คุณตำรวจครับ การสอบสวนแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ เป็นการข่มขู่ผู้ต้องหา ทนายวิทย์กล่าวอย่างสุภาพแต่หนักแน่นจ่าชลิมมีสีหน้าไม่พอใจ นี่มันเรื่องของตำรวจ ทนายอย่ามายุ่ง ผมมายุ่งในฐานะทนายความของคุณมะลิครับ เธอมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การใด ๆ จนกว่าจะมีผมอยู่ด้วย การเผชิญหน้ากันระหว่างทนายวิทย์และจ่าชลิมทำให้บรรยากาศในห้องสอบสวนยิ่งตึงเครียดขึ้นไปอีก แต่ในที่สุดจ่าชลิมก็ต้องยอมให้ทนายวิทย์อยู่ร่วมในการสอบสวนด้วย คุณมะลิครับ ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างหนัก ทนายวิทย์กระซิบกับมะลิเมื่อมีโอกาส หลักฐานยาเสพติดที่เขาอ้างว่าเจอมันมัดตัวเราแน่นมาก แต่ผมเชื่อว่าคุณบริสุทธิ์ ตอนนี้สิ่งเดียวที่เราพอจะทำได้คือการเปิดเผยความจริงทั้งหมดต่อสังคม หมายความว่ายังไงคะ ทนาย คลิปที่คุณถ่ายไว้ไงครับ ถึงเวลาที่เราต้องใช้มันแล้ว เราจะปล่อยคลิปนี้ให้สื่อมวลชน และเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย ให้สังคมได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ มันอาจจะเป็นความหวังเดียวของเราที่จะพลิกสถานการณ์ได้ มะลิมองหน้าทนายวิทย์แววตาเต็มไปด้วยความลังเล การเปิดเผยคลิปหมายถึงการเปิดหน้าสู้กับจ่าชลิมอย่างเต็มตัว ซึ่งอาจจะทำให้เธอตกอยู่ในอันตรายมากขึ้น แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยเธอคงต้องติดคุกในข้อหาที่เธอไม่ได้ นู ผมมายุ่งในฐานะทนายความของคุณมะลิครับ เธอมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การใดๆ จนกว่าจะมีผมอยู่ด้วย การเผชิญหน้ากันระหว่างทนายวิทย์และจ่าชลิมทำให้บรรยากาศในห้องสอบสวนยิ่งตึงเครียดขึ้นไปอีก หนูจะทำค่ะ ทนายหนูเชื่อคุณคืนนั้นเอง คลิปวิดีโอที่มะลิแอบถ่าย พฤติกรรมการรีดไถและกลั่นแกล้งของจ่าชลิม รวมถึงคลิปเสียงข่มขู่ต่างๆก็ถูกปล่อยออกไปในโลกออนไลน์ ผ่านเพจนักข่าวอิสระและกลุ่มช่วยเหลือสังคมชื่อดัง มันแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ราวกับไฟลามทุ่งผู้คนนับล้าน ได้เห็นธาตุแท้ของจ่าชลิม และความยุติธรรมที่มะลิต้องเผชิญ เช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องราวของแม่ค้าส้มตำสู้ชีวิตถูกตำรวจชั่วยัดยา ก็กลายเป็นหัวข้อข่าวใหญ่ในทุกสำนักข่าว #SaveMali และตำรวจรังแก ประชาชนติดเทรนด์อันดับหนึ่ง ในคอมเมนต์หลายหมื่นข้อความหลั่งไหล เข้ามาส่วนใหญ่เป็นการประณามการกระทำของจ่าชลิม และให้กำลังใจมะลิ กระแสสังคมตีกลับอย่างรุนแรง ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถูกกดดันอย่างหนักจากทุกทิศทาง พวกเขาไม่อาจเพิกเฉยต่อเสียงเรียกร้องของประชาชนได้อีกต่อไป มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงจ่าชลิมเป็นการด่วน และให้ย้ายให้จ่าชลิมออกจากพื้นที่ทันที เพื่อไม่ให้ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานจ่าชลิมร้อนรนเหมือนหนูติดจัน เขาไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายใหญ่โตขนาดนี้ เขาพยายามวิ่งเต้นหาผู้ใหญ่ที่เคยให้ความช่วยเหลือ แต่ครั้งนี้ไม่มีใครกล้ายื่นมือเข้ามาช่วย เพราะกระแสสังคมแรงเกินต้านทาน เขาลองโทรไปข่มขู่พยานปากสำคัญบางคนที่เคยเห็นพฤติกรรมของเขา แต่ก็ถูกบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐานเพิ่มอีก ในขณะเดียวกันทนายวิทย์ก็ยื่นเรื่องขอประกันตัวมะลิอีกครั้ง โดยอ้างถึงหลักฐานใหม่ที่แสดงให้เห็นว่ามะลิอาจถูกกลั่นแกล้งและใส่ร้าย ประกอบกับกระแสสังคมที่เทมาทางมะลิทำให้ศาลอนุญาตให้ประกันตัวมะลิในที่สุด วันที่มะลิเดินออกมาจากห้องขัง ถึงกับทรุดลงกับพื้น เมื่อเห็นป้าสมรและกลุ่มแม่ค้าในตลาดจำนวนหนึ่ง มารอรับพร้อมกับช่อดอกไม้ และป้ายให้กำลังใจน้ำตาแห่งความตื้นตันไหลอาบแก้ม ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อ เธอกล่าวเสียงสั่นเครือ ไม่เป็นไรนะมะลิ พวกเราเชื่อว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ สู้นะ ป้าสมมเข้ามากอดมะลิแน่น เรื่องราวของมะลิยังไม่จบแค่นั้น การสอบสวนจ่าชลิมดำเนินไปอย่างเข้มข้น มีพยานหลักฐานมัดตัวเขาแน่นหนา ทั้งคลิปวิดีโอคำให้การของมะลิและพยานคนอื่นๆ รวมถึงหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีของเขาอย่างผิดปกติ ในที่สุดคณะกรรมการสอบสวนก็มีมติว่าจ่าชลิมมีความผิดวินัยร้ายแรงจริง และมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน เพื่อรอผลการดำเนินคดีอาญาต่อไป ส่วนข้อกล่าวหาเรื่องยาเสพติดของมะลินั้นอัยการสั่งไม่ฟ้อง เนื่องจากพยานหลักฐานไม่น่าเชื่อถือ และมีข้อบ่งชี้ชัดเจน เธอถูกกลั่นแกล้ง ข่าวการถูกลงโทษของจ่าชลิม สร้างความยินดีให้กับผู้คนจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวตลาดที่เคยถูกเขากดขี่ข่มเหง แม้ว่ากระบวนการยุติธรรมทางอาญาอาจจะต้องใช้เวลาอีกนาน แต่การที่เขาถูกถอดเครื่องแบบและหมดอำนาจ ก็ถือเป็นชัยชนะก้าวสำคัญของคนตัวเล็กๆอย่างมะลิแล้วมะลิกลับมาเปิดแผงขายส้มตำแซบนัวครัวมะลิ ได้อีกครั้งในช่วงแรกเธอยังรู้สึกหวาดหน้าอยู่บ้าง กลัวว่าจะมีคนมาทำอะไรเธออีก แต่กำลังใจจากคนรอบข้างก็ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น ขอบคุณทุกคนหลายเด้อ เธอกล่าวเสียงสั่นเครือ ไม่เป็นไรนะมะลิ พวกเราเชื่อว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์สู้นะ ป้าเสมอเข้ามากอดมะลิแน่น เรื่องราวของมะลิยังไม่จบแค่นั้น การสอบสวนจ่าชลิมดำเนินไปอย่างเข้มข้น มีพยานหลักฐานมัดตัวเขาแน่นหนา ทั้งคลิปวิดีโอคำให้การของมะลิและพยานคนอื่น รวมถึงหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีของเขาอย่างผิดปกติ ในที่สุดคณะกรรมการสอบสวนก็มีมติว่าจ่าชลิมมีความผิดวินัยร้ายแรงจริง ลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ แวะเวียนมาอุดหนุนกันอย่างล้นหลาม หลายคนมาเพื่อให้กำลังใจและชื่นชมในความกล้าหาญของเธอ ส้มตำร้านนี้อร่อยที่สุดในโลกเลยคะพี่มะลิแถมแม่ค้ายังใจเด็ดสุดๆ ลูกค้าสาวคนหนึ่งกล่าว พร้อมรอยยิ้มมะลิยิ้มตอบอย่างเขินอาย ขอบคุณหลายเด้อจ๊ะ เรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนที่เคยถูกกดขี่ข่มเหงให้กล้าลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อความถูกต้อง สื่อมวลชนหลายสำนักมาขอสัมภาษณ์เธอมะลิเล่าเรื่องราวของเธอด้วยความถ่อมตน และหวังว่ามันจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคม หนูได้อยากดังเลยจ้ะ แค่อยากได้ความเป็นธรรมคืนมา แล้วก็อยากให้เรื่องของหนูเป็นบทเรียนว่า อย่าไปยอมคนชั่วถ้าเราบริสุทธิ์ใจความจริงมันต้องปรากฏสักวัน ชีวิตของมะลิค่อยไกลกลับคืนสู่ความสงบ แม้ว่ารอยแผลในใจจะยังคงอยู่ แต่มันก็เป็นเครื่องเตือนใจให้เธอเข้มแข็งและรอบคอบมากขึ้น เธอยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ส่งเงินกลับไปให้ครอบครัว และแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่ด้อยโอกาสกว่าเสมอ เมื่อมีโอกาสเย็นวันหนึ่ง ขณะที่มะลิกำลังเก็บร้านหลังจากขายของหมดเกลี้ยง แสงสุดท้ายของวันทาบทาลงบนใบหน้าของเธอที่อาบเหงื่อ แต่ก็เปื้อนยิ้ม เธอมองไปยังต